น่ากลัวมากนะครับทุกคนผมไม่ได้คนคนกลัวผีง่ายๆแต่ว่าก็กลัวอุ้ยอุ้ยน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวเว้ย <laughs> พี่กลัวแล้วอะ
อะไร
มันมีแมงมุมอยู่ตรงตรงรองเท้าหนูเลยเนี่ย อุ้ย
อะไรวะเนี่ย เอ้ยให้ดูสวนก่อนนี่ นี่เรา นี่เราเคลียร์สวนไป เคลียร์สวนไปใช่ไหม
เรายังไม่ได้ไปซื้อต้นไม้มาลงเลย
ไม่ใช่ประเด็นคือไม่ซื้อต้นไม้ตุ๊กบอกว่ามันมีหนูวิ่งวิ่งอยู่เลย
โอ้ใช่ตัวอ้วนมาก
จริงป่ะ ไหนวะ
ตัวอ้วนจริง
ตรงไหนอะ ตรงไหนนะ มีงูตรงนี้เอา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป
เที่ยว
มันมีนิทรรศการที่ไอคอนสยามเป็นนิทรรศการแบบไฟอะเอ่อของอะไรเดนโชอะไรสักอย่างชื่ออะไรนะ
ชั่ว
ชื่ออะไร
ชื่อชื่องานของเขาชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวได้ป่ะเออคุยต่อคุยต่อนี้คุยต่อบนรถคุยต่อบนรถ
โอเค โอเค ขอเข้าด้วยค่ะ
แม่
งานที่จะไปวันนี้นะคะ ชื่อว่างาน Modern Guru คนที่เป็นผู้จัดอะเป็นคนที่รู้จักกับพี่เหว่งมานานมาก
พี่รู้จักเขาตั้งแต่พี่อายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็ยี่สิบปีแล้วก็เดี๋ยวไปดูพาลูกๆไปดูเพราะว่ามันน่าสนใจ
นานมาก
แสงสีมันสวยมันทีมนะทีมแลบเหรอ
อืมอืม มันตุ๊ก ตุ๊กไม่แน่ใจว่าข้างในเป็นยังไงเพราะก็ไม่เคยเข้าไปแต่ว่าให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนทีมแลบที่ญี่ปุ่น
ทีมแลบจัดเลย
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอทีมแลบจัดอันนี้ไม่รู้
หมายถึงว่าทีมแลบเป็นคนดีไซน์ไฟ
เออเขาบอกมันสวยมาก แล้วพอดูเสร็จปุ๊บอะเดี๋ยวว่าจะให้จินกับพ่อเขาไป Conjuring ต่อ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
พูดจริง
ไม่เพราะว่าจินเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอเพราะไม่ได้อยากเข้านะ
ก็เขาอยากมีประสบการณ์อย่างนั้นกับพ่อ
อ่า นี่น้ำมันหมด ไม่รู้ว่าคนอื่นเขายังไงกันบ้างนะแต่น้ำมันรถอะเติมแบบกี่วันครั้งของพี่เนี่ย อาทิตย์ละครั้ง
ของนาวอะ
กี่อาทิตย์ครั้ง
พอๆกันค่ะแนวแต่แนว
อาทิตย์ละครั้งใช่ไหม
แนวขับไกลกว่าพี่แบบเปล่าอะ
เฮ้ยเราไปหลายที่มากกว่าพี่เหว่งเยอะ
พี่ไม่ค่อยได้ขับหรอกเดี๋ยวนี้พี่ส่งลูกตอนเช้า
บางทีพาพี่ตุ๊กไปในเมืองอย่างนี้
ไปแม่ตุ๊กขึ้นรถไฟฟ้าไปอะ
<laughs> มองหน้า
จุดประสงค์ในการพูดสิ่งนี้คืออะไร
<laughs> ไม่มีอ่ะไม่มีประสงค์พี่พูดดิเป็นไรไม่รู้พูดเรื่อยเปื่อย
เมื่อยอ่ะ
แวะเติมมันครับน้ำมันหมดเดี๋ยว ครับพันหนึ่งครับ สุดแต่พี่เติมพันหนึ่งแล้วก็บอกทุกคนตอนนี้เราคนที่เติม ptt Station ถ้าพูดง่ายๆนะภาษาง่ายๆเลยมันก็คือเหมือนแบบ
ชิงโชค
มีลุ้นชิงโชคอะตอนเนี้ย
อะ
สำหรับคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวพี่พูดให้ฟังเอ่อแบบชัดๆแบบเป็นทางการเลยว่ามันคืออะไร
Daddy the bunny.
ไหน อ๋อเขาทำหูไว้พี่เหวง
อะไรนะ อ๋อเอาโถพอไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นเนี่ย
กระต่ายกระต่าย
โอเค ได้ใบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังว่ามันคืออะไร
ใบเสร็จมีค่าอย่าทิ้งนะครับ เติมน้ำมันแล้วก็อย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้เพื่อลุ้นชิงโชคทองและก็ของรางวัลอื่นๆกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย รางวัลนะครับ มูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท ทุก ห้าร้อย บาทจะมีรหัสลุ้นโชคท้ายใบเสร็จ จำกัดการออกท้ายใบเสร็จสูงสุดจำนวน สิบสอง ใบ ลุ้นรางวัลทุกวันศุกร์ถึง แปด ครั้ง ประกาศรางวัลทางเพจ ptt Station ครับ แวะมาเติมน้ำมันพารวยลุ้นโชคทองกับ ptt Station กันนะครับ
หลังจากนี้ก็จะแวะไปกินข้าว อันเนี้ยที่เราไปคือไอคอนสยามใช่ไหม เมื่อสองหรือสามปีที่แล้วอ่ะ เราเคยไปรีวิวโซน
เบียร์ทัมมี่
เออทัมมี่เลยเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นอาหารอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ไปเจอกันที่ไอคอนสยามเลยครับ
ถึงแล้ว เอา black truffle กับ pepperoni ค่ะ พี่เหว่งเขาเลือกกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเส้นหมี่
อันนี้เป็นที่ที่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิว
พี่เติมเพิ่มไปแล้วไง
Look.
เอานี่เติมพริกไปหน่อย
Click the button.
เขาบอกเผ็ดแล้วนะ อันนี้นากับพี่ตุ๊กเลือกเผ็ดให้พี่เหว่งแล้วนะ
พี่ชิมแล้วมันไม่เผ็ด พี่เป็นคนกินเผ็ดมาก แล้วก็ปวดท้อง แล้วก็เครียด แล้วก็ไม่สบาย <laughs> น่ากินไหมลูก
น่ากิน
อืม
มันปิดไม่ได้
เฮ้ยอร่อยมาก มันอร่อยมากครับ สุดยอด
นี้
มาแล้ว อันนี้
Didn't even
แม่สั่งมากับนาว
take.
เอาหนูลองชิมดูลองชิม เป็นไง
เค็ม
เค็มเหรอ
อร่อย อันนี้อร่อย
เอาเลยของหนูแหละ หนูเอาลองเอาเลย เป็นไง ดีไหม เป็นไรจะอ้วกเหรอ อ๋อเจ็บปากอ๋อเจ็บเหรอ
อ๋อ
ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องทอมซินอีกแล้วนะครับ
ของนาวและพี่ตุ๊กมาแล้ว
นี่คืออะไรนะเขาเรียกเมนูอะไรนะ
หม่าล่าทั่ง
หมาล่าถ้ำอ๋อ มิสเตอร์เป้า หมาล่าทั่ง อร่อยไหมดูรวม อาหารนี้อร่อยไหม กี่คะแนนดีลูก เต็มสิบได้แค่แค่กี่คะแนนดี อาหารวันนี้
สิบ
สิบ อันนี้ก็สิบ อันนี้กี่คะแนน
แม่ว่าแปลก
แม่ว่าแปดเงากี่คะแนนอันนี้
แปดได้ไหมเพราะว่าเราปรุงน้ำจิ้มไม่อร่อย
แปดได้ได้ อ๋อ
ปรุงเอง
เรา เรา เราพูดตามความจริง
แต่ว่าน้ำซุปอร่อยมากค่ะ
โอเค น้ำซุปอร่อยมาก ส่วนอันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากหมดแล้ว
นะกินยัง อร่อยไหม
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยว สั่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวจินเขาจะไปเข้า Conjuring ก่อน เขาจะลากนาวเข้าไปด้วยอืม
เดี๋ยวไป Conjuring อ่ะ เดี๋ยวให้จินเขา protect พี่เวก
โปรเทคทำไมไม่ต้องพ่อไม่ได้กลัวพ่อพ่อผีไม่มีจริง
พ่อ
เดี๋ยวคอยดู
พ่อไม่ได้กลัว
พ่อไม่กลัว มันเป็นคนมันหลอกเราเท่านั้นแหละ
อ๋ออยากให้เรนนี่เข้าด้วย
Do you wanna go too?
เรนนี่กลัวค่ะ
เชิญเลยค่ะ ช่องช่องนี้ค่ะ ช่องนี้
เฮ้ยจินเราเข้าไปแค่สามคนเหรอ
อยากไปกับคนอื่น
อยากไปกับคนอื่น
ใช่นี่เรามาป้ายนี้โดยปกติก็จะมีแบบพวก fast track พวกตั๋วอะไรพวกนี้เนาะก็ไม่ได้แบบว่าต้องต่อนานมากนะ
เราไม่อยากไปสามคนเรากลัว
กลัวไม่ค่อยอยากเข้าเลย กลัวเสียฟอร์ม
พี่เหว่งกลัวมากใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะให้น้องบอกข้างใน
กลัวอะไรไม่กลัว ไม่ได้กลัวกลัวมากไม่ได้กลัวขนาดนั้น
นี่นี่กลัวนาวกลัว
ว่าให้อยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาอะไรมาพูด
เอาพี่ไม่กลัว
พี่เป็นคนทำคอนเทนต์พี่ก็แบบแกล้งกลัวไปงั้นแหละ
อ่า
แต่ว่ามันครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ก็ถ้าพี่เหว่งแวะถ่ายรูปนานก็ครึ่งชั่วโมง
แวะจะแวะถ่ายอย่างเดียว
ก็ไม่นาน
ไม่นานไม่นาน
ขี้แตกมาก
สิบห้านาทีก็เสร็จแล้ว
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราให้พ่อไม่ได้ตัวสั่นเอาอะไรมาพูด พ่อขี้ตก โอ้โหเขาแต่งคือแต่งบรรยากาศได้ดีมาก ปิดผมไม่สามารถให้ทุกคนเห็นภาพได้เพราะว่ามันมันมันมืดไม่เห็นหน้าพี่ด้วยอ่ะตอนเนี้ย โอ้นี่เป็นเป็นห้องที่มีแบบซากตุ๊กตาประดิษฐ์อะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
โอ้น่ากลัวแบบ โอ้ย ดาวเดินไม่ต้องกลัว
เดินอยู่
ของปลอมทั้งนั้นไม่ใช่ของจริงหรอก
อุ๊ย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  อุ๊ยอะไรอุ๊ยอะไร
น่ากลัวมากนะครับทุกคนผมไม่ได้คนคนกลัวผีง่ายๆแต่ว่าก็กลัว หุยหุยน่ากลัวหุยน่ากลัวเว้ย <laughs> พี่กลัวแล้วอะ
มีพระ สั่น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 
น้องเดินไปก่อน You first go first go go first
จินจำได้ไหม
ไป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  เฮ้ยรอพ่อด้วย เมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
น้องเขาว่าแห่ใส่เราน่ากลัวมากนะครับหมายถึงเสียงน้องเขาอะ
พี่จินนำแล้วนะคะพี่จินนำกรุ๊ปแล้วนะ
เปิดก่อน
ใครวะ
เขาแห่ใส่เราอีกแล้วอะ
เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เขาหันมา
เขาหันมาเหรอ เฮ้ย มันลอยขึ้นมาครับ
มือตื้อเลยไม่เห็นจิน
เมื่อกี้เข้าไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบนาทีความน่ากลัวให้ แปดจุดห้า พี่เป็นคนไม่กลัวอะไรง่ายๆ พ่อกล้าหาญแค่ไหนเมื่อกี้
พ่อกรีดตลอดทางเลย
พ่อกรี๊ดตลอดทางอันนี้จริงเรื่องจริงป่ะพ่อไม่รู้หนูรู้ตัว
จริง
ใครบอกหนูรู้
เมื่อกี้เจนนี่เสียงพ่อกรีด
<laughs> ก็ใครยังไม่เคยมาต้องบอกว่าเหมือนบ้านผีสิงอะที่ทำถึงอ่ะบ้านผีสิงที่ทำถึง
เข้าไปอีกที่หนึ่งไป
ห้องเนี้ยพี่นำเองคนแรก
แต่เมื่อกี้พี่แบบไม่ได้นำ
จินนำ
จินนำ
ไม่น่ากลัว
ถ้าเกิดใครโชคดีครับหนึ่งในนั้นจะมีกระดาษตกมาเป็น glitter
อ๋อ
ใช่ครับ
กดทีละคนเนาะ
ทีละคนครับกด
รอ ไม่ได้
ถ้าไม่มีก็ไปได้
ไม่ดีเชิญครับ
ดูสิใครจะ lucky
อ๋อ มันเป็นแบบให้เดินดูเรื่อยๆ
เรนนี่ this way
จับได้นะครับ เป็นผ้า ผ้า ต้องรีบเดินแล้ว
เขาบอก แต่ละต้นจะมี คิว อาร์ code ถ้าใช้มือถือสแกนมันจะมีเหมือนการ์ตูน เอ ไอ ขึ้นมาแต่ละต้นไม่เหมือนกัน
ขึ้นมาแล้วอันนี้ ตุ๊ก
เยี่ยมยอดมากคุณหาเราเจอแล้ว เส้นทางเดินในป่าลึกลับของชีวิตเรา
อ๋อ
What is that?
ไปดูซิ ไปดูซิ
ใช่จะคล้ายๆเซียมซีก็คือถ้าว่าไม่ดีเขาก็จะไว้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบแล้วถูกใจเขาก็จะเอากลับบ้านใช่ อนุญาตนะคะ
คำว่าอะไรคะของจริง
น้ำหอมโรแมนทำสมองให้หลง <laughs> ไม่เข้าใจ
โว้
A gem cannot be polished without friction, nor people perfected without trial.
คือ sound บำบัดที่แบบเสียงแบบ พอเราฟังมันอะเราจะแบบหลับตาเราจะรู้สึกเหมือนแบบผ่อนคลาย
รีแลกซ์
เนี่ยผ่อนคลายแล้วผ่อนคลายปะรู้สึกปะ
ผ่อนคลาย
เนี่ยอยู่ใต้ใต้เนี้ยเนี่ยพอมองขึ้นไปก็อยู่ใต้นี้เหมือนลุงลุงแก่กับสาวน้อยพ่อพ่อแก่ยัง
ยัง
ขอบคุณมากลูกพอจินพูดแล้วหน้าพ่อก็สว่างขึ้นมาเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูก
ง่วงอ่ะ
ง่วงรู้สึกง่วงฮะทีนี้ก็ง่วงละขยี้ตาละง่วงเหรอลูกปิดคลิปไปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะจบวันละตรงนี้สำหรับคนที่ชอบงานแสงสีเทคนิคต่างๆหรือว่ามาถ่ายรูปเล่นมาอะไรเล่นห้องเนี้ยเวลาไม่จำกัดนะครับก็อยู่ได้ยาวๆ